คือที่ทำคลิปนี้ขึ้นมาคืออยากจะมาเล่าประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตเราเคยไปออดิชั่นรายการเด็กรายการหนึ่งซึ่งตอนนั้นเนี่ยอายุพอดีกับตามที่เขาต้องการแต่ตอนนั้นอะคือเราไม่รู้ว่าเป็นรายการอะไรนะคือแม่เป็นคนบอกว่า fern เนี่ยอายุถึงเลยเนี่ยลูก ไปไหมฮะ อ๋อ อะไรอะแม่แม่แม่พาไปไหนอะแม่ก็ก็ไปกับแม่อะไรอย่างเงี้ยมันคือรายการถ้าคุณแน่อย่าแพ้ป .สี่ ย้อนกลับไปสิบปีที่แล้วคือเราอยู่ป .สี่ พอดีไม่ต้องบอกว่าตอนนี้อายุเท่าไหร่นะ <laughs> ก็คือตามกำหนดเกณฑ์ของเขาที่เขาแบบ รับสมัครเด็กที่อยู่ป .สี่ พอดีนะคะจะทำรายการนี้คือเราไม่รู้นะว่าเราอะ ไปรายการอะไรแค่รู้ว่าแม่บอกว่าอายุเราถึงแล้วเราก็อ่ะโอเคไปกับแม่เรายังไม่รู้เลยชื่อรายการคืออะไรก็ไปวันนั้นก็คือแม่ก็จับแต่งตัวเลยค่ะไม่ได้ซ้อมไม่ได้อะไรเลยคราวนี้แม่ก็พาไปที่ช่องสามอุ้ยเด็กเด็กเต็มเลยวัยรุ่นเดียวกับเราเนี่ยแหละเข้าแถว เขาก็จะแบบมีป้ายป้ายรหัสอะไรเงี้ยเรารหัสที่เท่าไหร่อย่างเงี้ยจำไม่ได้แล้วเสร็จแล้วก็เราก็นั่งเข้าแถว นั่งนั่งนั่งเราเขาเรียกเข้าเรียกเข้าคราวนี้เขาเรียกเป็นกลุ่มๆแล้วเขาก็จะแบบคล้ายๆกับว่าเอ่อ entertain เด็กให้เด็กมีความแบบเอ้ยกระตุ้นรื่นเริงอะไรเงี้ยคือแบบเฮ้ยฉันจะมาออดิชั่นนะเนี่ยเขาก็ถามว่ารู้ไหมเนี่ยรายการอะไรคือเราไม่รู้ไงเราก็รายการอะไรอะก็อยู่เฉยๆคือคนอื่นเขารู้หมดเลยว่าเขามารายการอะไรเขาก็บอกว่าถ้าคุณแน่อย่าแพ้ป .สี่ เขาก็ตะโกนใช่แต่เราฮะเราอะหูแบบ หูตึงอะได้ยินว่ารายการพระคุณแม่คือ พระคุณแม่พระคุณแม่รายการอะไรวะพระคุณแม่พระคุณแม่อะไรก็ไม่รู้อะไรวะเนี่ยเราก็แบบ พระคุณแม่แพ้ป .สี่ แล้วก็เฮ้ ไปกับเขาด้วย จริงๆคือรายการมันคือถ้าคุณแน่ตอนนั้นหูเราอ่ะมันไม่ดีไงแล้วเขาก็ให้เข้าห้องห้องแบบไปเจอกรรมการข้างหน้าแถวไงหลายคนแบบนั่งเป็นแนว เราก็แบบไม่ได้เตรียมตัวอะไรมามากชอบร้องเพลงอยู่เพลงเดียวที่เป็นวงที่เราชอบมากทุกคนน่าอาจจะเคยได้ยินมาบ้างคือวง Nice to Meet You <laughs> เก่ามากคืออยู่ อาร์ เอส ใช่ไหมตอนนั้นจะมีพวกแบบปั้นจั่นแจ็คเชนพวกนั้นเราชอบเพลง Love Guarantee ใช่ไหมเขาก็บอกว่าน้องแสดงการแสดงมาหนึ่งอย่างเขาไปถึงหน้าคณะกรรมการใช่ไหมแล้วมีเด็กยืนอยู่ข้างเราคนหนึ่งเขาก็ร้องเพลงเหมือนกันเราก็ร้องเพลงแล้วว่า เออเอาเพลง Love Guarantee ค่ะกรรมการก็บอกว่า ของอะไรทำไมไม่เคยได้ยินอะไรอย่างเงี้ยคิดในใจโหไม่เคยรู้จักหรอ ของเอ่อ Nice to Meet You ค่ะที่มันจะร้องเพราะรักฉันการันตีช่วยเอาใจดวงนี้ไปหน่อย แล้วเราก็ร้องแบบ เด็กน้อยมากคือแบบก็ร้องแล้วก็เต้นไปด้วยเพราะรักฉันการันตี ใจดวงนี้ไปหน่อยก็ประมาณนั้น เสร็จแล้วเขาก็จำจำได้ว่าเราไปร้องเพลงนี้ให้เขาฟังแล้วเขาก็จะถามเราว่าความสามารถพิเศษอะไรชอบทำอะไรอะไรเงี้ยเราก็ present แบบตอนนั้นยัง ไม่มีความแบบเอ้ยฉันอยากจะเข้าไปรายการนี้อะไรอย่างงี้คือเราก็ไม่รู้แล้วก็แค่ทำตามที่เขาบอก ก็มีความสุขที่ร้องเพลงฮะ Nice to meet you ตอนที่ร้องอ่ะความรู้สึกแบบเอ้ยเพลงที่ฉันชอบแล้วเสร็จแล้วเขาก็จะเรียกเด็กๆไปรวมกันปุ๊บตอนจบอะดะถ้าคนไหนผ่านนะคะเราจะติดต่อกลับไปเพราะว่าเราให้เบอร์เขาไปใช่ไหมตอนเออเรากรอกประวัติอะไรเงี้ย เฮ้ย แม่ก็เฮ้ยเขาอาจจะโทรมาก็ได้นะเราอาจจะเป็นหนึ่งในผู้โชคดีที่แบบเข้ารอบต่อไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็กลับมาบ้านแม่เมื่อไหร่โทรศัพท์จะโทรมาก็รอรอไปเถอะจนคิดว่า คงไม่ได้แล้วล่ะ <laughs> ตลกแต่ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีคือมาเล่าเป็นเรื่องโจ๊กๆให้เพื่อนฟังซึ่งไม่ผ่านจะติดก็ตรงที่ว่าเขาบอกว่าเขาจะโทรมาแล้วก็นั่งรอสายไปเถอะเอ้ยหวังสักนิดนึงว่าเขาจะเห็นเราเป็นคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ไม่ใช่จบแล้วรายการนี้มันก็จะมีถ้าคุณแน่อย่าแพ้เด็กประถมอะไรนั้นตอนก็แบบดูรายการเอ๊ะรายการอะไรคุ้นๆจังเลยนี่มันรายการที่ฉันเคยไปออดิชั่นนี่นะ ก็มีความแค้นไม่ค่อยอยากดูเท่าไหร่ตอนนั้นนะ โอเค bye bye คนไหนนะคะที่เคยไปออดิชั่นหรือว่าไปทำอะไรมาตามรายการอะไรอย่างเงี้ยก็มาเล่าสู่กันฟังได้ถ้าชอบเนี่ยเดี๋ยวจะมาเล่าประสบการณ์ต่างๆในชีวิตที่แบบเป็นเรื่องตลกเนี่ยเยอะมากคืออยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ บ๊ายบาย